เบิ่งหมึกสุก สะอ้อนสะอ่อน กินอันอันนี้เขาเห็ดอันยังเนี่ย เขาเอาจังไปกินยังไงนี่ เขาเอาไปอันขั้นสมสิ
แม่นแม่นครับคั้นเอาน้ำมันครับ
อืมส้มคั้นเอาน้ำมันค่ะ น้ำส้มนั่นแหละเออไม่ใช่น้ำมันน้ำส้ม เขาเจ้าเก็บเป็นหลายชั่วโมงเขาเจ้าก็ขยันเติบที่นี่
ป๊าดสุดยอดเนาะสาวโม
สุดยอดเห็นบ่
เพิ่นได้ยินเสียงเพิ่นจำเสียงได้ไหม
เพิ่นได้ยินเสียงสามโมงอาจารย์ว่าคนเลยมาตามเสียง
ของแท้อีหลีพี่น้อง
ว่าแม่นคอนเทนต์เด้บ่ได้บ่ได้บ่ได้เตรียมกันมาเด้ข่อยร้อยเขาสวนเพิ่นเพิ่นได้ยินเสียงข่อยเพิ่นเลยอั่นเพิ่นใส่ข่อยก็เลยมาหาเพิ่นพุ่นล่ะอ้ายเพิ่นขยันขยันมาสองบ่ได้หยุด อืม
มาแต่บ้านมาแต่ตลาดครับ
สิมาเป็นตลาดยางหัวอ้ายก็เลยปายาง
ไปยังบ่ฮอดอยู่ครับผม
ข่อยก็เลยถ่ายเพิ่นก็เลยมาถ่ายคลิปนี่แหละ เบิ่งเนี่ยเพิ่นเฮ็ดขยันเบิ่งบักสมนั่นล่ะพี่น้องตามนั้นค่ะ
อืม เบิ่งเพิ่นเพิ่นคลิปเป็นชั่วโมงนี่ฮะ
ฝากไลค์ฝากแชร์แน่เด้อ จ้าเพราะได้นี่แหละเห็นพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเพิ่นขึ้นบันไดเพิ่นก็ขยันขยัน
ถือวิสาสะไปเบิ่งดูเพิ่นเก็บจังไดไปเบิ่งวิธีเพิ่นเก็บดู
ค่อยสิให้หัวเราเพิ่นไปเอาเท่านี้ละให้เพิ่นนั่น
ถ่ายได้อีบ่ อืมให้เพิ่นเฮ็ดงานเนาะเอาซะเนาะ
เออเพิ่นสิเขินเพิ่นสิตบอันนั้นอีกเพิ่นสิเขินเพิ่นนั่นเนาะ
อืม ว่าไป
นั่นละบ๊ายบายค่ะฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยเด้อไอ้เนี่ยแหละเห็นบ่นะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะข่อยอันข่อยยางหัวข่อยเลยปลายางข่อยเลย
นี่ไหมครับ เอฟซีเพื่อนครับ
ลอยเขาส่วน
โอ
เพิ่นกดติด้ตามมาอยู่
ครับเอฟ ซี
นี่
เอฟ ซี เพิ่นหลายครับนี่ครับ
โอ้ขอบคุณค่ะอ้ายสวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ยางหัวก็เลย
ยังบ่ได้ฮอดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่พี่น้องเอ้ย อย่างหัว
เว้ย
<laughs> มักแต่เสียงหัวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เว้ย ยางหัว สู่ชีวิตอีหลี
มันจะเกิน โอ
นี่ก็ยางเสียง้หัว
ยเบิ่งพี่น้อง นี่ครับผม เฮ็ดงานนะครับ
แม่นี่เดี๋ยวจำได้จำกันฮอตนั่นจำ
บ่าวสกลบอกเลยว่าเฮ็ดหลายได้หลายเด้อพี่น้องอยู่อิสราเอลนะครับเฮ็ดน้อยได้น้อยนะครับ
ใส่ ได้หลายได้หลายเนาะนี่ นี่ไผสวนบ้านน่ะ
ง่อย
นี่ครับเสียเงินครับ
ถามหาคนโสดละบัดนี่ก็สิมีเนาะคนโสดเนาะ
เงินไหนเงินไหน
นี่ครับผมโอ้เป็นเฮ็ดงานนะครับผมนะครับโอ้ขออนุญาตบาดคำเด้อไทยเนี่ย
บ้านนี้
ครับผม
ครับผมโอ้ นี่ครับเก็บเป็นเป็นเป็นบล็อกหรือจังไดครับหรือชั่วโมง
เป็นชั่วโมงครับ
เป็นชั่วโมงเลย
อ๋อครับผมนี่ครับเป็นชั่วโมงนะครับ ครับชั่วโมงเท่าไหร่ผมไม่ขออนุญาตถามนะครับอ่าให้มันเฮ็ดงาน นะครับ
ว่า
ชั่วโมงสามสิบห้าครับ
โอ
ว้า
้
ว
หมดธรรมดาได้พี่น้อง
ทำไมวันเสาร์พี่ไม่ได้ไปพี่โทรบอกไอโอแล้ว
ชั่วโมงสามสิบห้านะครับเก็บส้มนะครับ
พี่โทรบอกโอแล้วพี่ไม่ได้ไป
อย่างหัวเลยมาเป็นผู้ประสบภัย
พี่ไม่พี่ไม่ไหวพี่แทน
นะครับเอาโอเค
ไอ้มือ
ครับดี พี่น้องแรงงานไทยเพิ่นกะเพิ่นบ่เฮ็ดงานเลยขออนุญาตเพิ่นปะอย่างนะครับผม
ที่คืนที่หนักไปหน่อย
โอเคครับเอาคลิปนี้บ่าวสกล คนสว่างขอลาไปก่อนนะครับผม โอเคให้เพิ่นเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อยู่สวนส้ม
ถ้าชั่วโมงสามสิบห้าหลายก็ค่อยอีก
หัวอย่าว่าบาป <laughs> อย่าว่าบาปพี่น้องชั่วโมงสามสิบห้านะครับ
ถ้าข่อยได้สามสิบ
เก็บส้มนะครับ
ข่อยได้สามสิบจะข่อยปวดหลัง
เฮ้ย อยู่ใส่ละเพิ่นคือว่าฟาร์มนัท เพิ่นรู้จักฟาร์มนัทพร้อมนี่นี่ อ้าวมันไผนี่ไปตีกว่าโอ้ยแต่ไงเฮาได้เจอกันอยู่ซั่นน่ะ
เตะกว่าเวทีแม่
โอ้
ตลอดอยู่พระมนัส
แม่นบ่
ไปเขาไอ้จ้อยแม่ครับ
เฮ้ยบอกเปิดหน้าหรือว่าผู้ใดพี่น้อง <laughs> เจอกันอยู่โอ้
บ่แม่นเพิ่นนี่
ย
บ่แม่นเพิ่นนี่ติมาหลอกมาเล่าเงินเจ้านั่น
เฮ้ยเตะตะกร้อกันครับ
บ่
เจ้าเสียเงินมาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาคืนอยู่เดี๋ยวโอ้นึกว่าผู้ใดเปิดหน้าจะพอกันโอ้ย
บ่แม่นเจ้าเสียเงินให้เพิ่นหลายๆบ่แม่นนี่
ว้ายเดี๋ยวจะเอาคืนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยว้าวบาปพี่น้องอ้าวโอเคครับ